สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Channel ไผ่เหล็กทู้ Channel วันนี้คอนเทนต์ใหม่อีกแล้ว คอนเทนต์แบบไม่ได้ตั้งใจมันบังเกิดขึ้นมาเอง ไอ้รถคันนี้ คันนี้ คันนี้ รถคันนี้ เขาว่าเข็มมันมันเสียเชื่อไม่ได้ แล้วผมขี่อยู่ประมาณสักสามสิบไม่ถึงมั้งเกือบยี่สิบโลได้แล้ว เข็มมันแลบอยู่ ไม่รู้มันจะหมดไหม ถือว่าเป็นคอนเทนต์แบบไม่ได้ตั้งใจอีกแล้วนะครับผม ไปรอดูกันว่าจะขี่ถึงลานปาล์มไหมครับ ไปเจอกันนะครับรถคันนี้นะครับกำลังจะออกเดินทางแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายดูว่าเข็มกำลังแลบอยู่ มันโชว์ไม่หยุดเลยนะครับผมขี่แล้วโน่ดูเข็มมันนะครับผม
น้ำท่วมหม้อน้ำเลย
นาน นานเข็มมันมันดูกล้วยหม้อน้ำขึ้นกลางอะไปเดินทางกัน let's go มาลองดูกันนะครับผมว่าจะถึงลานปาล์มไหม ผมจะไม่จอดปั๊มนะครับผม ถ้าหมดระหว่างทางก็ค่อยโทรให้เขาเอาน้ำมันมาให้ <laughs> คอนเทนต์แบบไม่ตั้งใจ นี่ครับกำลังขับรถออกจากสวนปาล์มก็น้ำหนักที่บรรทุกตอนนี้ก็ประมาณสองตันนิดๆนะครับผม ปาล์มร้อยกว่าไร่แทงไปเกินครึ่งแล้ว ได้ประมาณห้าหกตัน มันเป็นบางต้นก็ออกเยอะบางต้นก็เป็นดอกผู้ซะบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับผม ผมขอตัดภาพไปก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับผมว่าจะถึงไม่ถึงไป ขอขี่รถก่อนนะครับผม ตอนนี้ออกพ้นเข้าสู่เทพาแล้ว ยังโชว์เหมือนเดิม น่าจะเสีย รถยังไม่ดับ นี่ปั๊มมัน ผมมั่นใจในศักยภาพของรถ นี่ปั๊มมันดูเลยปั๊มมัน ผมไม่ใส่ ผมมั่นใจในศักยภาพของรถยนต์ ใครขี่รถน้ำมันหมดนี้ โอ้โหบัตรซีนั่นไปเจอที่บ้านนะครับผมลองดู ครับตอนนี้ก็ถึงลานปาล์มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตกลงรอดชีวิตนะครับผม น้ำมันไม่หมดเข็มมันหลอก ก็นี่ให้ดูเข็มเหมือนเดิมอีกที โน่ไปดูเห็นไหมโน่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 โอ้เข็มโน่โน่เข็มมันยังเหมือนเดิม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแปลว่าเข็มมันมันหลอก อันตรายอย่างนี้ต้องเปลี่ยนต้องซ่อม เพราะว่าถ้าขี่ขี่มามันน้ำมันหมดขึ้นมาจริงๆ อันตรายมากเลย เสียเวลา อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับผมฝนกำลังจะมารีบลงปาล์มก่อนไป